สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ของ Sketch University นะครับ วันนี้อยู่กับอาจารย์ป้อมเช่นเคย เราเดินทางมาถึง episode ที่ 10 แล้วนะครับ ซึ่งใน episode ที่ 10 นี้นะครับ เราจะมาพูดในหัวข้อนะครับ การปฏิวัติวงการก่อสร้างด้วยโปรแกรม SketchUp จากความยากสู่ความง่าย จากความซับซ้อนสู่ความเรียบง่ายครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการ ตั้งคำถามก่อนนะครับคำถามง่ายๆนะครับคำถามว่าทำไมคนถึงเปลี่ยนแปลงได้ยากนัก คำตอบก็คือนะครับเพราะสมองของเราถูกออกแบบมาให้ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับหรือที่เรียกว่า comfort zone นะครับ comfort zone ทุกคนคงเคยได้ยินมาแล้วนะครับคำว่า comfort zone นะมันทำให้เรานะไม่กล้าเปลี่ยนแปลงนะครับ การที่จะเปลี่ยนนะครับความคิดและพฤติกรรมของคนในวงการออกแบบและก่อสร้างของประเทศไทยนะครับ ซึ่งมันยากถูกไหมเพราะมนุษย์เราเนี่ยอยู่ใน comfort zone ถูกไหมครับเราต้องเริ่มต้นจากการทำสิ่งที่มันง่ายก่อนครับ สิ่งที่มันเรียบง่ายนะครับโดยเฉพาะนะครับไม่พอนะมันอาจจะเป็นจะต้องไม่น่าเบื่อด้วยมันต้องสนุกด้วยครับ โดยการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับจะต้องเกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายเช่นกันครับ ดังนั้นเองเนี่ยการที่เราจะให้คนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทำสิ่งอะไรที่มัน ใหม่ๆนะครับที่มันซับซ้อนและยากเนี่ยมันทำได้ยากนะครับ ยกเว้นนะในความคิดของอาจารย์ป้อมนะครับก็คือเราต้องทำอะไรบางอย่างให้คนรู้สึกว่ามันง่ายมันเรียบง่ายครับมันสนุกและแน่นอนการเปลี่ยนแปลงนี้มันทำให้ทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกันครับเพราะว่ามันมีประสิทธิภาพครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับพวกนี้นะครับมันเกิดขึ้นยากมากนะในโลกนะครับเพราะว่าการที่มีอะไรใหม่ๆแล้วมันยังไม่พิสูจน์เนี่ยนะครับมันทำให้เกิดนะครับแบบว่าตั้งคำถามนะครับแต่ผมอยากจะให้ทุกคนลองฟังเรื่องราวนะครับของนะครับเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อก่อนนะครับการหาแท็กซี่เป็นเรื่องยากมากนะครับ ยากแค่ไหนก็ถ้าผม จะเล่าให้ฟังนะก็คือ ตอนผมทำงานอยู่กรุงเทพนะครับในช่วงปี 2010 2008 เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าผมอยากจะไปประชุมใจกลางเมืองนะออฟฟิศผมอยู่ที่บางนานะครับถ้าผมต้องการไปประชุมที่กลางเมืองเนี่ยนะครับโอ้โห ถ้าผมมาโบกแท็กซี่นะตอน8โมงหรือ7โมงนะครับบอกได้เลยว่าไม่มีทางที่ผมจะได้แท็กซี่เลยครับเพราะว่าแท็กซี่เนี่ยเขาจะปฏิเสธเพราะว่าการไปใจกลางเมืองเนี่ยมันรถติดครับ ไอ้ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับโอ้โหแบบ แล้วอย่าลืมนะว่าเราเนี่ยนะครับการโบกแท็กซี่เนี่ยโดยหลักการเนี่ยเป็นผิดกฎหมายนะแท็กซี่ที่ไม่รับนะครับผู้โดยสารอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้นะครับเพราะว่ามีออกการออก license นะมีการตรวจสอบแต่ทุกคนก็ยอมรับนะครับว่ามัน ป้องกันไม่ได้ครับและผมก็ลำบากมากผมต้องตื่นแต่เช้าครับตี 4 ตี 5เนี่ยเพื่อมาโบกแท็กซี่ครับและเนี่ยเขาเรียกว่า pain point ครับความเจ็บปวดที่เราแก้ไม่ได้ครับแต่หลังจากที่มีนะครับแอปพลิเคชันที่มันเรียบง่ายครับชื่อว่า Uber นะหรือGrab Taxi นะคนไทยใน Grab Taxi Uber เนี่ยอันเดียวกันนะครับ ก็โอ้โห ต่อไปนี้ครับ เปิดแอปเรียกปุ๊บ แท็กซี่ไม่มาเนี่ยโดนทำโทษด้วยนะ หรือมีปัญหาด้วยนะดังนั้นเองเนี่ยเขาก็เข้ามารับเรานะต้องพูดกันดีกับเราด้วยครับ แบบนี้แหละครับเขาเรียกว่านวัตกรรมนะครับ แล้วก็สิ่งเนี้ยเหล่านี้มันเมื่อมันสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันใช้ง่ายครับ มันก็ทำให้เรานะสามารถที่จะแบบเปลี่ยนแปลงได้ง่ายถูกไหมและต่อไปนี้ครับคนที่ต้องการไปประชุมตอนเช้าอย่างผมเนี่ยถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยผมคงไม่ทำแบบเดิมถูกไหมครับ นี่คือตัวอย่างนะครับคำถามคือแล้ว BIM ล่ะ มันเป็นแบบนี้ไหม คำถามอะนะครับซอฟต์แวร์ BIM กระบวนการ BIM เนี่ยมัน easy and fun ไหมครับ มันง่ายและสนุกหรือเปล่าครับ เอาละครับ ดังนั้นเองเนี่ยคำถามคือนะในวงการออกแบบและก่อสร้างครับซอฟต์แวร์ BIM ส่วนใหญ่นะครับที่อยู่ในตลาดนะครับ ไม่เพียงแต่มีราคาแพงนะ ขอย้ำนะครับ มีราคาแพงนะครับ ลองเช็คราคาดูนะครับ แต่ นั่นแหละที่ผมบอกครับ มัน มีความยากครับ มันซับซ้อนครับทำให้หลาย ๆ คนนะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นเก่าๆครับ ที่มีประสบการณ์ในวงการก่อสร้างอย่างมี นัยสำคัญนะครับ คนเหล่านี้เป็นคนที่มีความสำคัญกับวงการออกแบบและก่อสร้างไทยนะครับ คนที่มีอายุ 40 50 60 เนี่ยนะครับ เมื่อเขารู้สึกว่ามันยากใช่ไหม เขาก็ท้อแท้ครับ และก็ยอมแพ้ไปในที่สุด BIM ก็เลยเกิดขึ้นได้ยากครับ แต่สำหรับผมนะครับ สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางออกนะครับ ผมมองว่านะครับเราสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ โดยการนะครับค่อยๆ เปลี่ยนแปลงทีละขั้นตอนครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทีละขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นนะครับหลายเลเวลครับ เริ่มจากเลเวล0เลเวล1เลเวล2แล้วก็เลเวล3ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะอยู่บนพื้นฐานของโปรแกรมที่เรียบง่ายครับ Easy and Fun ครับ เดี๋ยวเรามาต่อนะใน episode ต่อไปนะครับ